เก่งมากเ
เก่งจังเลยซูมซูม
เรา
ลย
ตรงที่นี่แหละ
นวดกันเฉยๆเนาะเรานวดเฉยๆ
เก่งเหมือนคุณพี่เ
ซูมเข้าซูมออกเนี่ย
เนาะ
ลย
เรานวดเฉย
ไม่ร้องไห้ลูกคุณพี่บอก
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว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 โอ้โอ้หนูเจ็บแล้ว เออไม่มีอะไรเลยเนี่ยไม่เห็นมีอะไรเลย
ปั๊มหน่อยปั๊มหน่อยครึ่งหลอดครึ่งหลอดครึ่งหลอด
ๆนานเกินละ นอนนานละหงุดหงิดละออกอยู่
มันไม่ออกเหรอ มันไม่อ๋อ
แต่ก็จะไม่ค่อยเยอะเหมือนผู้ใหญ่ไง จะมีอยู่
โอ้ แตงหนูอย่าดิ้นหนูอย่าอย่าดิ้นอย่าดิ้นลูก
ใกล้ละใกล้ละใกล้ละ
โอ้ยนี่นี่มองมองดูดูดูเฮ้ยแตงดูดูเฮ้ยดูดิตุ๊กตาตุ๊กตา เห็นไหม แมวแมวเห็นแมวไหมแมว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 
อย่าเพิ่งลุกขึ้นนะ
อย่าเพิ่งนะหัวกระดกกระดกแล้วนะ
ขออีกนิดนึง ใกล้ละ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 
เออดีอ้าปากแม่ดูฟัน
มันใช้เยอะหน่อยลูกตรวจภูมิแพ้
อ่าเดี๋ยวแม่เอาให้เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่ ครับ
โอเค อีกสิบหยดสิบหยดสิบหยดเล็กๆสิบหยดเล็กๆพอละพอละเอาปลดเลยเลิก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 
พอแล้วพอแล้วไม่มีอะไรแล้ว